หลังจากที่กิจกรรมความสนุกจบลง น้องๆนักล่าฝันต่างมารวมตัวนั่งดูคอนเสิร์ตของตัวเองที่ผ่านมาในห้องนั่งเล่น
โอ้ยมีเวลาให้ดูด้วยตื่นเต้นตื่นเต้นอะตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับโอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นพี่เชียร์ โอ้ อากาศนี้เลยเนี่ย
กราบเรียนให้ทราบนะครับ วินาทีนี้เป็นวินาทีสุดท้ายของการโหวต ผมขอ ปิด โหวต ตั้งแต่บัดนี้เลยนะครับ และขอเชิญนักล่าฝันทุกคนกลางเวทีครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่าง True Corporation เครื่องดื่มเป๊ปซี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำยำจัมโบ้ผลิตภัณฑ์บำรุงผมแพนทีนผ้าอนามัยลอเรบิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ต The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสอง และรถยนต์ฟอร์ด ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำโครงการบ้านแมกโนเลีย ขอขอบคุณแบรนด์ซุปไก่สกัด ขอบคุณเสื้อผ้าบนคอนเสิร์ตจาก Esprit Crazy Step และ Act Clothes แต่งหน้าโดย Bobbi Brown ทำผมโดย Toni and Guy เฟอร์นิเจอร์ในบ้านจาก Habitat และขอบคุณ chandelier ทั้งหมดและเฟอร์นิเจอร์บนคอนเสิร์ตจาก Veritas กระเป๋าเดินทางจูลี่ครับ ครับถึงช่วง นาทีสำคัญ ผมกำลังรอผล
ไม่ใช่หมายถึงแบบ
โหวตนะครับ
เดี๋ยวก็
แต่เขาก็โหวตกันจริงๆนะ
โหวตจริง
โหวตจริงโหวตจริงเออ ก็คือคะแนนโหวตเขาก็เก็บไว้อะ
ผม จะประกาศชื่อผู้ที่มีผล Popular Vote น้อยที่สุดสามอันดับให้ก้าวออกมาข้างหน้านะครับ
ได้กลิ่นแล้วอะ
สามอันดับนี้
อีกเที่ยวแล้วเหรอ
ยังไม่ได้บอกว่าใครจะเป็นสุดท้ายนะครับผมจะ ยังไม่ได้เรียงลำดับนะครับสามอันดับที่จะต้องเดินออกมาข้างหน้า V สามครับ น้องแอปเปิลและน้องเชอรี่นะครับ
ตรงกลางอ่ะจะผอมจะเป็นตัวจริงแต่ข้างๆเนี่ยจะเริ่มบานออกเห็นปะ
V ที่สองนะครับ V สี่ครับ น้องซาร่านะครับ
ลินเริ่มร้องไห้
และ V ที่สาม
เดี๋ยวดูเพชรนะ
V สิบเอ็ดครับ และผู้ที่ได้รับผล Popular Vote น้อยที่สุดในสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับ V สิบเอ็ดครับ
ตอนนี้แข็งต้นแข็งอยู่อะ
ครับถือว่าวันนี้เด็กทุกคนตั้งใจทำอย่างเต็มที่เพื่อ เฉลิมพระเกียรติแก่ในหลวงพ่อหลวงของคนไทยทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ นักล่าฝันทุกคนยังอยู่กับเรานะครับ
ไม่ได้ฟังเลยเนี่ยไม่ได้ฟังเลยอ่ะ